ไดรูทเทอร์ควอยซ์ ครับ ใช่เรียกหนูนั่นแหละ คุณลินสวัสดีครับ เก่งมาก เออบินไงบินบ่อยๆบินบ่อยๆจะได้ แข็งแรงแข็งแรงนะ อ่ะขึ้นนิ้วก่อนเออขึ้นนิ้วมา เก่งมากลูก เก่งมากเลย เก่งมากเลยเอาขึ้นนิ้ว ขอบคุณค่ะมาขึ้นนิ้วขึ้นนิ้วก่อนขึ้นนิ้วก่อนเร็ว ขึ้นนิ้วขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ สอนน้องสิสอนน้องทำยังไงลูกจันสอนน้องนี่ทำยังไง สอนน้องขึ้นนิ้วยังไง นะ สอนน้องคอแบ็กนะ นะสอนน้องมา มาจานมา มา มาเร็ว มาลูก